ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะของแอดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้ทำสูตรคำนวณกำลังวันเนาะค่ะก็เข้ามาสี่งวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็จะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ลองทำเบิ่งมาเนาะค่ะมันเข้าเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะแอดก็เลยจะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้กับฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ จะเอาแนวทางที่ดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะกดซับตะไคร้ไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะและเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าแอดสิจับคู่หรือสิเอาตัวใดเนาะค่ะของกำลังวันเนาะค่ะ มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หรือจะถูกใจพี่น้องบ่จังสิเนาะค่ะพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะสูตรกำลังวันเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้ทำมาสี่งวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็เข้ามาอยู่แต่งวดนี้แอดก็เลยเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะพี่น้องค่ะสูตรกำลังวันเข้าตลอดปีเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้วันที่อันวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบหก สิงหาคมเนาะค่ะ หกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หกห้าเด้อพี่น้อง กำลังวันเนาะค่ะพี่น้องแอด เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่หรือจังใดเนาะค่ะอันนี้แอดก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ แอดคองพารวยเนาะค่ะ แอดคองพารวย รวยบ่รวยนั่นก็รอลุ้นกันวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นสูตรกำลังวันของแอดนี่แหละค่ะที่เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมานำเสนอนะคะสูตร กำลังวันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาตลอดปีเด้อค่ะพี่น้องสูตรกำลังวันเนี่ย สูตรกำลังวันเนาะค่ะพี่น้อง สูตร กำลังวัน เข้าตลอดปี แอดก็ทำล่ะค่ะว่ามันแต่เขาบ่บัดนี้ทำแล้วเนาะค่ะมันเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ แต่งวดนี้จะเป็นจังใดนั่นก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรกำลังวันเนาะค่ะเข้าตลอดปีเนาะค่ะแอดก็จะ ทำให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่ง วิ่ง บนล่างเด้อค่ะพี่น้องวิ่งบนล่างเนาะค่ะ วิ่งบนล่าง ศูนย์ กับสามเนาะค่ะ เด่นเนาะค่ะเด่นเด่นที่สามเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเด่นที่สามเนาะค่ะ ค่ะเด่นที่สามเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องมักตัวใดมีตัวใดในใจเนาะค่ะพี่น้องก็จับมาเอามาจับใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องศูนย์กับสามเนาะค่ะ แอดจะจับคู่ให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ แอดจะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดจะจับคู่ ให้พี่น้องได้รับชมกันหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะบ่มักที่แอด จับคู่ให้หรือว่าบ่ตรงใจพี่น้องเนาะค่ะก็สามารถ จับ ใส่ตัวอื่นได้เนาะค่ะที่พี่น้องมักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมี สามศูนย์นะคะพี่น้อง สามศูนย์ สามเจ็ดเนาะค่ะที่แอดจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้อง สามเจ็ดเนาะค่ะก็มาสามสี่ สามสี่เนาะค่ะก็มาสามหนึ่งค่ะ สามหนึ่งเนาะค่ะ มาที่สามแปดเด้อค่ะสามแปด สามห้าเนาะค่ะ สามห้า สามห้าค่ะ หลักศูนย์นะคะพี่น้องศูนย์นะคะก็มีศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ศูนย์แปด ศูนย์ห้านะคะ เอาค่ะพี่น้อง ค่ะตัวที่เน้นเนาะค่ะพี่น้องตัวที่เน้นเน้นนะคะพี่น้องจะมีเนาะค่ะ มี สามแปดนี่เด้อค่ะที่ สามแปดเนาะค่ะ แล้วก็ ศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้อง ตัวรองเนาะค่ะตัวรองจะมีสามห้าเนาะค่ะ ค่ะสามห้า สามห้า กับ สามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมักตัวใดเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดเราก็มาศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็ จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะค่ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักที่แอด จับคู่ให้เนาะค่ะหรือว่าบ่ตรงใจพี่น้องนะคะ พี่น้องก็สามารถ เลือก เสี่ยงลอตเตอรี่เบื้องใดเด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องที่แอดได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสูตรกำลังวันมันก็ตรงมาตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพียมีโชคมีชัยหรือว่า ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ ครับ ชัดกันบ่ค่ะพี่น้องชัดบ่ค่ะหรือว่าสวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สวนะคะเห็นชัดบ่ค่ะตัว ใหญ่บ่ค่ะหรือว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าถูกใจบ่หรือจังซี่เนาะค่ะพี่น้องก็ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะของแอดเนาะค่ะวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะค่ะของแอดคองพารวยเนาะค่ะสูตรกำลังวันเข้าตลอดปีเนาะค่ะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะ ศูนย์กับสามเนาะค่ะเด่นที่สามเนาะค่ะจับคู่เด้อค่ะจับคู่แอดได้จับคู่ให้เนาะค่ะมีสามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่งเนาะค่ะสามแปดเนาะค่ะหลักกับสามห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักศูนย์เนาะค่ะศูนย์เนาะค่ะมีศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะที่แอด ชอบเนาะค่ะ คือสามแปดกับศูนย์แปดเนาะค่ะ และตัวรองลงมาคือสามศูนย์แล้วก็ สามห้าศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องบ่มัก ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักตัวใดก็จับเสี่ยงลอตเตอรี่ใดเด้อค่ะพี่น้องแอดก็เอามาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอามาเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี วันที่สิบหกสิงหาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะกะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ